สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนทุกคนครับวันนี้เกอร์มาอ่านคอมเมนต์ของแฟนบราซิลให้เพื่อนได้รับชมรับฟังกันนะครับก่อนเกมที่พวกเขาเนี่ยจะเจอกับทีมชาติไทยในวันที่ 20 นี้นะครับและแน่นอนว่านะครับผลงานของทีมชาติบราซิลเนี่ยต้องบอกว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับในการแข่งขันฟุตซอลโลกในครั้งนี้นะนัดแรกครับสามารถเอาชนะทางด้านคิวบาไป 10-0 นัดที่ 2 ครับล่าสุดเมื่อคืนนี้เลยครับสามารถเอาชนะโครเอเชียไปได้นะครับ 8-1 ครับโอ้โหบอกได้เลยว่าบราซิลตอนนี้เนี่ยคือโอกาสนะครับที่จะเข้าไปชิงโอกาสที่จะเป็นแชมป์เนี่ยต้องบอกว่ามีสูงมากๆนะครับด้วยผลงานแบบนี้นะครับและแน่นอนครับเกมต่อไปของทีมชาติบราซิลครับจะเจอกับทีมชาติไทยของเรานะครับซึ่งเราก็ทำผลงานได้โอเคเหมือนกันนะครับในการชนะโครเอเชียแล้วก็ชนะคิวบามานะครับเจอกันวันที่ 20 1 ทุ่มครึ่งนะครับใครชนะก็จะเข้าเป็นที่ 1 ของสายนะครับวันนี้เกอร์มีคอมเมนต์ของแฟนบราซิลมาฝากเพื่อนๆครับหลังจากที่พวกเขาเนี่ยสามารถเอาชนะโครเอเชียได้แล้วก็มีพูดถึงนะครับทีมชาติไทยของเราด้วยครับว่านัดหน้าเจอกันเนี่ยครับพวกเขาคาดหวังแบบไหนนะครับและเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรลืมบอกไปครับมีแถมคอมเมนต์ของแฟนโครเอเชียมาฝากด้วยนะครับหลังจากที่พวกเขาเนี่ยแพ้กับทีมชาติบราซิลนะครับพวกเขาก็แอบผิดหวังเล็กๆนะครับวันนี้ก็มีแบบจัดหนักจัดเต็มให้เพื่อนนะครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับอย่างที่เราทราบกันครับว่าทีมชาติไทยของเรานะครับก็ลงแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์โลกนะครับปี 2024 นะครับในกลุ่ม B นะครับผลงานของเราเนี่ยก็ชนะทั้งโครเอเชียชนะทั้งคิวบามาได้นะครับเช่นเดียวกับบราซิลครับเขาก็ชนะโครเอเชียแล้วก็คิวบามาเช่นเดียวกันนะครับแน่นอนว่าการแข่งขันเนี่ยครับเพื่อนๆเดินทางมาถึงนัดสุดท้ายของรอบแรกแล้วนะครับซึ่งทีมชาติไทยเนี่ยมีโปรแกรมที่จะเจอกับบราซิลในวันที่ 20 เวลา 1 ทุ่มครึ่งนะครับแน่นอนว่าเกมนัดนี้ทั้ง 2 ทีมเข้ารอบไปแล้วเพื่อนๆเพียงแต่ว่าจะมาชิงที่ 1 กันนะครับถ้าเสมอนะครับบราซิลเข้าที่1นะครับแต่ถ้าไทยชนะเราก็เข้าที่1นะครับก็เอาง่ายๆก็คือบราซิลเนี่ยจะชนะหรือเสมอเขาเข้าที่ 1 ส่วนเราเนี่ยถ้าอยากเข้าที่ 1ต้องชนะอย่างเดียวนะครับแน่นอนครับวันนี้รู้ข่าวรู้เราครับ Oaker มีคอมเมนต์ของแฟนบราซิลมาฝากเพื่อนๆครับว่าพวกเขามองทีมชาติไทยอย่างไรนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าคอมเมนต์ของแฟนบราซิลเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ประมาทนะเพื่อนๆนะไม่ประมาทและพวกเขามองว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ย ก็ถือว่าเป็นทีมระดับโลกทีมหนึ่งซึ่งพวกเขาจะไม่ประมาทอย่างแน่นอนนะครับเราไปเริ่มที่คอมเมนต์แรกครับอันนี้เขาบอกว่าทีมชาติบราซิลของเราเนี่ยกำลังอยู่ในเส้นทางที่ดีมากๆจากการชนะ2นัดรวดฉันคิดว่าเกมต่อไปเจอกับทีมชาติไทยเนี่ยพวกเราทำให้เต็มที่อย่าประมาทคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกประมาณว่าบราซิลเนี่ยพวกเราเนี่ยทำเต็มที่มากๆในการชนะ2นัดเกมต่อไปเจอกับทีมชาติไทยเนี่ยทำให้เต็มที่นะคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันอยากจะเห็นเกมต่อไปที่บราซิลเจอกับทีมชาติไทยแล้วจะเป็นอย่างไรนะน่าสนุกจังเลยและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกประมาณว่าบราซิลลุยเข้าไปประมาณนี้นะคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกประมาณว่าการเจอโครเอเชียเนี่ยฉันไม่คิดว่าพวกเราจะยิงได้ถึง8ประตูนะแต่ว่าพวกเราเนี่ยก็แสดงให้เห็นว่าฟุตซอลของพวกเราเนี่ยไม่เคยกลัวใคร และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายที่พวกเราจะชนะโครเอเชียแต่พวกเราก็ชนะได้เกมนัดหน้าเจอทีมชาติไทยฉันคิดว่าพวกเราก็มีโอกาสชนะถ้าไม่ประมาทและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทุกนัดที่บราซิลลงเล่นมันเป็นเกมที่สนุกมากๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่า ชนะรวดให้ได้นะในรอบแรกเพื่อที่เราจะไปคว้าแชมป์ฉันคิดว่าคู่แข่งคนสำคัญของเราเนี่ยก็คือสเปนอาร์เจนตินาอิหร่านและโปรตุเกสส่วนการเจอทีมชาติไทยในนัดสุดท้ายเนี่ยฉันคิดว่าพวกเราน่าจะมีโอกาสชนะแต่ก็ห้ามประมาทและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าลุยไปบราซิลและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าการเจอกับทีมชาติไทยในนัดหน้าเนี่ยฉันคิดว่าเป็นเกมที่สนุกแน่ๆเขาก็ชนะมารวดเหมือนกับเราเพราะฉะนั้นมันจะเป็นเกมที่ดีมากแน่ๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทีมชาติไทยชนะคิวบาได้10ประตูเหมือนเรานั่นหมายความว่าพวกเขาเนี่ยก็อันตรายพอสมควรและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเราจำเป็นที่จะต้องเป็นที่1เพื่อนัดต่อไปเนี่ยเราจะไม่ได้เจอคู่แข่งที่หนักหนาสักเท่าไหร่และคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกประมาณว่าบราซิลลุยเต็มที่พวกเราจะต้องชนะให้ได้และคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าโครเอเชียเจอกับพวกเราเราชนะไป 8-1 มันเป็นสกอร์ที่งดงามมากๆและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าบราซิลทำไม่เต็มที่คอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าการที่จะเจอกับทีมชาติไทยเนี่ยฉันคิดว่าโอกาสชนะพวกเราก็มีนะแต่ว่าอย่าประมาทเท่านั้นเราจะเห็นได้ว่าคอมเมนต์ของแฟนๆบราซิลนะครับเพื่อนๆคือบอกเลยนะว่ามีโอกาสชนะทีมชาติไทยแต่พวกเขาจะเน้นย้ำตลอดครับว่าห้ามประมาทห้ามประมาทนะครับและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเจอทีมชาติไทยสนุกแน่ๆฉันคิดว่าน่าจะยิงกันหลายประตูเลยและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเราชนะมา2นัดรวดทีมชาติไทยชนะมา2นัดรวดมันน่าจะเป็นเกมที่สนุกและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกประมาณว่าลุยต่อไปบราซิลไปให้ถึงแชมป์ให้ได้และคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าฉันอยากจะรู้แล้วสิว่าบราซิลเนี่ยจะไปหยุดที่รอบไหนและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ามันดูจะเป็นเหมือนเกมที่ง่ายนะในการเจอกับโครเอเชียเนี่ยแต่ความจริงต่อให้เราชนะ 8-1 เกมเจอโครเอเชียมันก็ไม่ง่ายเกมกับทีมชาติไทยเนี่ยฉันคิดว่าก็คงจะคล้ายๆกันนะและนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนบราซิลที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆนะครับซึ่งก็สังเกตได้ว่าแฟนๆบราซิลส่วนใหญ่นะพวกเขาไม่ประมาทนะเพื่อนๆนะโอเคแหละด้วยชื่อชั้นเนี่ยยังไงบราซิลก็เหนือกว่าทีมชาติไทยอยู่แล้วนะครับฝั่งของแฟนๆบราซิลเขาก็รู้ครับว่าพวกเขาเหนือกว่าเรานะครับแต่พวกเขาก็มองว่าโอเคชนะมันชนะได้แต่ถ้าประมาททีมชาติไทยเนี่ยมันก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับนี่คือมุมมองของแฟนบราซิลนะโอ๊กดูว่าพวกเขาค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าถ่อมตัวพอสมควรนะไม่ว่าจะเป็นการชนะโครเอเชียเนี่ยพวกเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เป็นเกมที่ยากนะถึงแม้พวกเขาจะชนะได้อะไรแบบนี้ครับแล้วพวกเขาก็เหมือนกับยกตัวอย่างมาด้วยว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยก็ชนะคิวบามาเหมือนกันนะครับชนะโครเอเชียมาเหมือนกันเพราะฉะนั้นครับมันไม่ใช่งานที่ง่ายที่ทางแฟนๆบราซิลเนี่ยจะไว้ใจได้ถึงขนาดที่แบบว่าจะชนะ 100% อะไรขนาดนั้นเขาก็ไม่ได้ประมาทเลยนะเพื่อนๆโอ้โหอันนี้ถือว่า เป็นสิ่งที่แฟนๆบราซิลเขามองมาตรงนี้นะครับก็แอดก็แอบดีใจนะที่พวกเขาก็ถือว่าไม่มองข้ามเรานะเพื่อนๆนะพวกเขาก็ยังคงให้นักเตะของพวกเขานะครับมีความทุ่มเทเต็มที่นะครับทีนี้ครับเราไปดูคอมเมนต์ของแฟนๆโครเอเชียกันสักนิดนึงครับหลังจากที่พวกเขาพ่ายแพ้บราซิลแล้วก็พ่ายแพ้เรานะครับถามว่าโอกาสของโครเอเชียในการเข้ารอบเนี่ย มีไหมก็คงต้องบอกว่ามีนะครับเพียงแต่ว่า ทางฝั่งของโครเอเชียจะต้องไปลุ้นอันดับ3ที่ดีที่สุดแล้วก็สิ่งที่โอ๊กมองว่าดูจะไม่ค่อยเอื้อกับโครเอเชียสักเท่าไหร่นะครับนั่นก็คือการที่พวกเขาเนี่ยโดนบราซิลยิงเยอะไปสักนิดนึงนะครับทำให้ตอนนี้ทางฝั่งของโครเอเชียนะครับติดลบอยู่8นะในการไปลุ้นอันดับ3ที่ดีที่สุดเนี่ยโอ๊กว่าเขาก็ต้องยิงคิวบาให้เยอะๆอย่างน้อยเนี่ยโอ๊กว่าเขาก็ต้องยิงให้เยอะยิงให้เยอะไว้ก่อนแล้วก็ไปดูเงื่อนไขของสถานการณ์ของกลุ่มอื่นๆนะครับเพราะว่าอันดับ3ที่ดีที่สุดเนี่ย6กลุ่มเนี่ยเขาเอาเข้าแค่4กลุ่มเพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างที่จะเคี่ยวพอสมควรสำหรับโครเอเชียนะครับทีนี้ครับเรามาดูคอมเมนต์ของแฟนๆโครเอเชียกันสักนิดนึงครับว่าพวกเขาคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกครับเขาบอกประมาณว่านี่คือการต้อนรับของฟุตซอลโลกพวกเราเนี่ยก็ได้เจอแล้วประมาณว่าแพ้ทั้งไทยแพ้ทั้งทางด้านของบราซิลนะครับและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าบราซิลเนี่ยเล่นฟุตบอลได้ดีจริงๆเลยนะพวกเขาเล่นได้เร็วกว่าเราและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่านี่คือระดับโลกอย่างแท้จริงไม่ว่าทีมไหนเนี่ยพวกเราก็สามารถเอาชนะเขาได้ยากมากๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าบราซิลคือทีมที่แข็งแกร่งคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าลุยต่อไปกับเกมที่เจอกับคิวบาโอกาสเข้ารอบเนี่ยยังพอมีอยู่และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่านี่แหละคือฟุตซอลโลกอย่างแท้จริงทีมไหนก็แข็งแกร่งกันทั้งนั้นและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าพวกเราพยายามให้เต็มที่ลืมทุกสิ่งทุกอย่างไปและเดินหน้าลุยคิวบาต่อไปประมาณนี้นะครับและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าเกมนัดหน้าเนี่ยโครเอเชียเจอคิวบาฉันก็ไม่รู้ว่ามันจะออกมาหน้าไหน feeling ประมาณนี้นะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเราแพ้ได้แต่เราต้องไม่ยอมแพ้และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนๆโครเอเชียที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆเป็นน้ำจิ้มนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นอะไรที่เข้าใจได้ครับทางฝั่งของโครเอเชียเนี่ยพวกเขาก็จริงๆก็หวังนะตั้งแต่เกมที่เจอกับไทยแล้วแหละครับเพื่อนๆถ้าพวกเขาเนี่ย ชนะไทยนะครับโอกาสเขาก็จะเข้ารอบได้ง่ายๆเหมือนกันนะครับเสมอก็ยังดีนะยังไปลุ้นอันดับที่3ที่ดีที่สุดได้แบบสบายๆในการมี4แต้มนะครับเพียงแต่ว่าพวกเขาเนี่ยพ่ายแพ้กับทีมชาติไทยและโดนบราซิลยิงไป 8-1 นะครับก็ต้องบอกว่าแฟนๆพวกเขาก็ค่อนข้างที่จะเสียใจนะครับพวกเขาก็บางคนนะก็มองข้ามไปว่าเกมหน้าทำให้ดีที่สุดนะครับซึ่งผมมองว่าต้องลุยกับเกมคิวบาให้ได้ครับโครเอเชียนะถ้าชนะคิวบาได้โอ๊กว่าพวกเขาโอกาสเข้ารอบก็ยังมีแต่อาจจะต้องไปลุ้นประตูได้เสียกันอีลุงตุงนางหน่อยแต่ว่าก็ยังพอมีโอกาสอยู่นะครับเพื่อนๆและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆนะครับคอมเมนต์ของแฟนบราซิลและคอมเมนต์ของแฟนโครเอเชียนะครับมาฝากเพื่อนๆเนาะเพื่อนคิดเห็นอย่างไรครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับใครยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กระดิ่งสามารถกดให้กันเพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ